แม่แม่เด็กๆก็ยืนรอนะคะเอาคอสามชาติจักรยานแล้ว อ่าแม่แม่ไม่มีอะไรจะทำแล้วนะโอ้ย เห็นไปทั่วแล้ววันนี้ผมมีอย่างเห็นนะคะส่วนลูกสาวก็แต่งตัวสวยๆนะคะแม่แม่เดินชมทุ่งนานะคะ แต่งตัวสวยๆเดินชมทุ่งนานะคะแม่แม่ทุ่งนาเขียวชอุ่มนะคะสวยมากนะคะอยู่ที่นี่อ่ะน้ำเขาเยอะนะคะแม่แม่น้ำเยอะข้าวสวยมากเลยนะคะ โอ้สวยมาแต่ไกลเลยคุณนาย แต่งตัวสวยๆนะคะเดินโชว์ในหมู่บ้านนะคะแม่แม่แต่เหมือนกับคุณยายเข้าไปทำนากันนะคะ ก็เลยแบบไม่ไม่ค่อยมีคนอยู่บ้านเท่าไหร่นะคะแม่แม่แต่เราก็มีความสุขอีกแบบนะคะเพราะว่าช้างของเรานะคะเหมือนกับได้กินนะคะแม่แม่โอ้เดินไปด้วยได้เดินออกกำลังกายไปด้วยแล้วก็ได้กินไปด้วยนะคะมีความสุขนะคะแม่แม่ความสุขของนางนะคะก็คือได้แต่งตัวสวยๆนะคะเดินเข้าในหมู่บ้านแล้วก็หาของกินนะคะแม่แม่ บาย ไปกันต่อนะคะแม่แม่ในหมู่บ้านนี่ ดูท่าเดินด้วยแม่แม่โอ้แข็งแรงขยับเขย่งมากเลยกระสับกระส่ายมากเลยนะคะเวลาเดินเข้าในหมู่บ้านนี่โอ้ยฝ่าวคักนะคะแม่แม่ฝ่าวคักเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะแม่แม่ไปดูบรรยากาศในหมู่บ้านกันเลยนะคะ โอ้เข้ามาในหมู่บ้านนะคะแม่แม่บอกว่าให้แต่งสวยมาโชว์คุณแม่ในหมู่บ้าน ส่วนคุณนายไม่ได้สนอะไรนะคะแม่แม่แต่งสวยมากินค่ะ โอ้เต็มไม้เต็มมือมากปากเคี้ยวมือถือนะคะแม่แม่ก็ยังเป็นความเป็นของพี่ดาวอยู่นะคะ โอ้ยคุณนายค่ะเต็มไม้เต็มมือเลย แต่งสวยมากินเลยเนาะ โอ้ดูมีความสุขมากนะคะความสุขของพี่ดาวนะคะแม่แม่ก็คือได้เดินในหมู่บ้าน แต่งตัวสวยๆนะคะ ไม่ได้โชว์หน้าให้คุณยายนะคะแม่แม่เพราะว่าคุณยายไม่อยู่บ้านกันหนูก็เลยแต่งตัวสวยมากินเลยนะคะ
โอ้ ได้รางวัลแล้วนะครับผม โอ้ได้รางวัลอีกแล้วนะครับผม ใส่โบสวยนะครับใส่โบสวย เสียทิปด้วยนะครับผม
ความสวยนะคะแม่แม่ข้างทางก็เป็นทุ่งนานะคะ ส่วนบนรันเวย์นี้เป็นคุณนายดุจดาวนะคะแม่แม่โอ้ยป้ามันนี้คืองามแพงเถอะแต่ว่ามันนี้หนาเป็นล้นๆนะคะเพราะว่าไม่ได้เขียนคิ้วนะคะแม่แม่เพราะว่าสร้างเขียนคิ้วของเฮานะคะติดธุระนะคะก็เลยได้ใส่แต่โบสวยๆนะคะ ป้าสมัญญางามเถอะค่ะ ว้าวตอนนี้ก็เข้าหมู่บ้านแล้วนะคะ ฝนน่ะเบิ้งแก้มเนี่ยค่ะ รีบเดินนะคะแม่แม่รีบเดินไม่ใช่ว่ารีบเดินอะไรนะคะ รีบเดินไปหาของกินนะคะแม่แม่ในหมู่บ้านนู่นนะคะมีคนอยู่ด้วยนะคะบรรยากาศนี่คือโอ้โหสดชื่นแจ่มใสมากเลยนะคะแม่แม่บรรยากาศสองข้างทางเขียวชอุ่มเลยนะคะ โอ้โหรีบมากนะคะนู่นหญ้าข้างทางนะคะแม่แม่พี่ดาวฟัดเรียบเลยนะคะ แซ่บหลายนะคะแม่แม่แซ่บหลายเดี๋ยวเราก็เข้าไปในตัวหมู่บ้านกันอีกเลยค่ะ
เล่นน้ำนะครับผมเล่นเองเลยนะครับ วันนี้ อากาศร้อนนะครับผม คุณนายเล่นน้ำแต่เช้าเลยนะครับผม เขาบอกว่าถ้าช้างร้อนแต่เช้าแบบนี้นะครับผม ฝนใหญ่จะมาแน่นอนนะครับผม บนสูงบนสูง บนสูงแล้วบนสูงบนสูง บนสูงดาวบนสูง สูงคนน่ะสูง บนสูงสูงสูงเออ บนสูงบนสูง ตักสูง บนสูงบนสูง เออ เล่นสบายใจเลยนะครับคุณนายปล่อยให้เล่นแบบมีความสุขเลยนะครับผมชาวบ้านก็ใจดีนะครับผม เปิดน้ำใส่ คุถังนะครับผมให้เล่นเลยนะครับผม เอาบนสูงอีกแล้วบนสูง สูง บนสูงบนสูงเออ เก่งมากเก่งมากพี่ดาว เออไปแล้วนะครับผม ฉีดตูดให้ก่อนพี่ดาวฉีดตูดให้ก่อน
หลังออกที่หลังที่เราออกจากหมู่บ้านนะคะแม่แม่เราก็ได้มาหาอาหารให้กับลูกสาวแม่แม่นะคะก็ได้อ้อยไป นะคะ พอสมควรนะคะแม่แม่อ๋อ ควานโจ้ตัดนะคะคุณย่าหอบนะคะนี่แข็งแรงมากนะคะคุณย่าแข็งแรงมากๆเลยนะคะ โอ้ ขยันขันแข็งมากนะคะ สงสัยปีนี้จะไปรับจ้างตัดอ้อยนะคะแม่แม่ ไปหอบอ้อยขึ้นรถนะคะ หลังจากที่เราดูลูกสาวแม่แม่นะคะโอ้โห ทั้งสวยทั้งกินรถกินอ้อยอยู่บนรถนะคะแม่แม่พวนหนาหน้างามนะคะแม่แม่ยืนเฉยๆนะคะอยู่บนรถก็ยังบ่ย่อมถอดโบอยู่นะคะแม่แม่ความสวยนี้มาเป็นที่หนึ่งเลยนะคะโบบย่อมถอดนะคะแม่แม่ต้องสวยไปจนกว่าจะหอดหมองพักนะคะ <laughs> พ่นน่ะยืนกินอ้อยแซ่บหลายประตองมาแนมหนาเลยลงมาก เอาอ้อยขึ้นรถซอยกันเลยนะคุณนาย ส่วนน้องน้ำไม่ได้ยืนเฉยๆนะคะแม่แม่ดูผลงานนะคะโอ้โห ก็ไปหอบอ้อยมาเหมือนกันนะคะ นี่ ได้อ้อยเยอะเลยนะคะแม่แม่ นี่นะคะก็คืออาหารการกินนะคะแม่แม่ไม่เคยให้ขาดนะคะถึงถึงเราจะไม่ได้พักในป่านะคะแม่แม่แต่ของกินนี่คือไม่เคยขาดนะคะถ้าไม่ได้อ้อยก็เป็นต้นกล้วยถ้าไม่ได้ต้นกล้วยก็จะเป็นก้านมะพร้าวหลายๆอย่างนะคะแม่แม่อาหารนะคะของพี่ดาวนะคะ ไม่เคยขาดนะคะในหมู่บ้านนี้โอ้โหไม่ต้องถามถึงเลยนะคะแม่แม่บ่เคยขาดปากจ้าเทือนะคะ โอ้ดูคุณย่านะคะขันแข็งมากเลยมื้อนี้ใส่แรงงานอ่า ท่านสวนะคะแม่แม่ <laughs> วันนี้ใช้แรงงานท่านสวนะคะส่วนลูกสาวแม่แม่นะคะเป็นคุณนายอยู่บนรถเคี้ยวอ้อยแบบกรุบกรับกรุบกรับอย่างแซ่บหลายนะคะอ้อยคุณนายเป็นคุณนายอิหลีนะคะเนาะ เป็นคุณนายจริงๆเลยนะคะพี่ดาว <laughs> โอ้ยคุณนายคักๆนะคะส่วนมาดูข้างหลังนะคะแม่แม่ นี่ก็จะเป็นคุณพ่อนะคะ แล้วก็คุณปู่นะคะแม่แม่เอาขึ้นรถนะคะ โอ้ เต็มทั้งสองฝั่งเลยนะคะแม่แม่อ้อยนะคะ ก็ สำหรับคลิปนี้นะคะน้องน้ำก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะแม่แม่ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะคะคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามารับชมนะคะเข้ามาให้กำลังใจนะคะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะคะในการออกทัวร์ของเรานะคะแม่แม่โอ้โหดูลูกชายแม่แม่มาแล้วนะคะ ได้มาหนึ่งหอบใหญ่ๆเลย ได้รองเท้าใหม่แล้วนะคะแม่แม่ไม่ต้องห่วงนะคะซื้อเกิบให้ใหม่แล้วนะคะในราคาหนึ่งร้อยคะแนน <laughs> โอ้ ขยันขันแข็งมากเลยนะคะเพื่อลูกสาวแม่ๆนะคะปาทิโท ข้างล่างนี้เป็นต้นกล้วยด้วยนะคะแม่ๆเดี๋ยวน้องน้ำก็ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ